สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Rosep ทวีจิตหรือ Rosep Tutor ครับพบกับผมทีไรนะครับเราก็จะได้ไปเที่ยวกับสถานที่ที่น่าสนใจนะครับพร้อมกับได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆวันนี้จะขอนำเสนอภาษามลายูนะครับซึ่งใช้ในประเทศมาเลเซียบรูไนและสิงคโปร์ครับวันนี้ผมอยู่ที่เอเชียทีคนะครับดังนั้นเอเชียทีคก็คือตลาดกลางคืนนะครับภาษามลายูเรียกตลาดกลางคืนว่า pasar malam นะครับ pasar malam มาจากคำว่า pasar ที่แปลว่าตลาดนะครับแล้วก็คำว่า malam ที่แปลว่ากลางคืนอย่าลืมนะครับ pasar malam ตลาดกลางคืนนะครับดังนั้นไปติดตามชมครับว่าเอเชียทีคมีอะไรน่าสนใจไปกันเลยครับ
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touchdown. It's ready, me for ready for get on board. What? Pump up the music, man. Pump up the music, Mr. Taxi Driver. Go on, man. That's what me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยเนี่ยก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกคลึ้มใจอยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดีชอบเกาะงันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวที่ชอบเกาะงันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าว